สวัสดีครับ ทุกคนทุกท่านทุกหม่องทุกบอนทุกมุมทุกแก ทั้งในและต่างประเทศที่กำลังติดตามรับชม คลิปของอนันต์ ออนทัวร์ ครับมื้อนี้กับผ้ามาต่อทรัพย์เจริญครับ พิกัดครับบ้านคูลัง ตำบลกามปูอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามครับ ของนี่ฟาร์มนี่ครับพี่น้องอยากได้วัวแม่ลูกลูกแม่ ราคาถึกๆครับ ขายถือกูมูครับ สำหรับต่อทรัพย์เจริญเอาพี่น้องอยากได้โคมใดตัวใด ราคากสิผ้าไรเบิ้งเนาะครับเนาะ นี่ครับงัวนี่มีแต่งามๆนี่ครับนี่ อ่ามีแต่งามๆแม่ทองแม่นี่คืออาจจะแม่แม่ทองจังแม่ลูกจังซี่ครับเนี่ย ราคาพี่น้องจับต้องได้ครับ สำหรับเกษตรกรพี่น้องบรรเทาด้วยครับเด้ออยากได้งัว ไข่เนี่ยนะครับมาเบิ่งเอาอยู่นี่เนาะครับเนาะราคาก็ สมเหตุสมผลนะครับเนาะ รู้สึกว่าจะขายถือกมูอยู่นะครับเนาะ อ่ะกสิพาเลยเบิ่งราคาไปพร้อมๆกันนะครับเนาะ ครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับต่อทรัพย์เจริญฟาร์มครับมื้อนี้ก็มีงัวมาต้อนพี่น้องประมาณสิบกว่ารายการครับผม
อืม
ครับ
การรับประกันเฮาครับ
การรับประกันตามนี้ก็สิบห้ามื้อครับขาทกถอนซี่โครงสดมดลูกออกหน้าด่างหางดอกครับผม
อืม
ครับผม
สิบห้ามื้อ
การ เอ่อบริการส่งฟรีทั่วอีสานครับผม
ส่งฟรีทั่วอีสาน
ครับผม
ต่อรองได้บ่ครับ
ต่อรองได้ครับ
โอ้หลังจากต่อรองเราก็ส่งให้ฟรีเลยเนาะ
ครับผม
อ่า พี่น้องมาเนี่ยก็สิพาไล่เบิ่งทีละตัวโอ้อันช่องทางการติดต่อกันครับ
เอ่อเบอร์โทรติดต่อก็ศูนย์หกหนึ่งศูนย์แปดศูนย์สี่สี่เก้าแปดครับ ไอ ดี ไลน์ เบอร์นี้
อืม
Facebook ต่อทรัพย์เจริญฟาร์มครับผม
ครับ
เอ่อพิกัดกับบ้านคูลังตำบลก้ามปูอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามครับผม
ครับผมมาเบิ่งกันเบอร์แรกเลยเนาะ
ครับ เป็นแม่ลูกลูกที่สองครับเนี่ย
มาเบิ่งลูกแม่ แม่ลูกลูกแม่ป้าดหนาคักหนาเนี่ยแต่เป็นลูกตัวที่สอง
ครับเขียนอันตันดีครับ ครับผม
จักเดือนครับ
เอ่อประมาณห้าเดือนนี่ครับ
ห้าเดือน
ครับ
เป็นลูกพ่อใดล่ะ
ตัวนี้เป็นลูกของ ไอ้ ฮิวโก้ครับผม
ลูกสาวฮิวโก้ แม่ท่านทับท่านเทิบไป
แม่ ผสมได้เดือนหนึ่งแล้วครับ
แม่ผสมหยัง
ผสมสติงเล่ไว้ครับผม
แม่ผสมสติงเรียกไปหนึ่งเดือนเอารุ่นเอาเนาะ
ครับผม
ที่สองรุ่นสาม สูงเท่าไหร่เนาะแม่นี่เนาะ
สูงสิบ่ใส่ร้อยห้าสิบกว่าพุ่นครับ
ได้เนาะเป็นเป็นงัว
ครับ กันบ่ว่าห้าสิบห้าไปพุ่นนะ
เป็นงัวโคมใหญ่เติบ
ครับผม
ลูกกันหนาคักเด้อพี่น้องเด้อ ราคาเปิดรับเลยครับ
สามหมื่นสี่พันบาทครับ
สามหมื่นสี่พัน
ครับผม ลูกนี้หนาครับ
ใหญ่หนาหนาสิบ่ โอ้พี่น้องเกษตรกรนะครับผู้
สีก็ดีครับผม
ผู้อยากเลี้ยงงัวด้วยครับเด้ออยากเลี้ยงงัวแม่ลูกลูกแม่โครงสร้างใหญ่ๆลูกหนาๆจังซี่ครับเนี่ย
ครับได้แล้วก็ตัวละหมื่นเจ็ดหนึ่งหรอกครับบ่ถือว่าแพงนะ
อ่า สามหมื่นสี่ดิ
ครับผม
ต่อรองได้
ส่งให้ฟรีพร้อมครับ
ส่งให้พี่ทภาคอีสาน
ครับผม
รับประกันทุกแผลด้วยครับสิบห้ามือเป็นไงครับ
ครับ
รอซับเจริญครับอ่า เพื่อนเกษตรกรอีหลีด้วยครับเด้อ ผู้เฮ็ดคอกไม้ฟาร์มไม้ อยากเลี้ยงงัว เฮ็ดอาชีพเลี้ยงงัวใหม่ก็อย่าลืมครับมาเอาแม่พันธุ์แม่บอกอยู่นี้
ครับ
มาเอาไปเป็นต้นน้ำเนาะ
ตัวดีครับเนี่ย
เพราะว่างัวนี่บ่ขี้ไร่เด้ครับมีแต่ตัวงาม บ้านนี้ราคาก็เอาพี่น้องนี่ พอฟังกันว่าได้ส่งให้ฟรีพร้อมนี่เนาะ
ครับผม
ป๊าดแม่บักใหญ่เด้อครับเด้อแม่บักใหญ่ ลูกจะไปเป็นหนาคักหนาเนี่ยครับลูก
ครับ
ตัวหมอเจ้าของ <laughs> เอ้ยลูกแม่ผมอ่อนซ่อนตัวลูกนะพี่น้อง
ลูกงามอาบเลยครับเนี่ยน้ำเลี้ยงเตย
ลงรถนี่อยากได้เลยครับลงรถนี่พอใจเลยครับคันลูกแบบเนี้ย นี่ครับซื้ออยู่นี่บ่ผิดหวังนะครับเด้อ แต่ว่าซื้องัวเป็นละซื้ออยู่นี่ เนี่ย เป็นคนที่เบิ่งงัวเป็นละคันซื้องัวอยู่นี่
ครับตัวตนดีครับงัว
บ่ แล้วลองว่าบ่มีหม่องเสีย
โอ้
เบิ่งที่แหละครับลูก <laughs> อะไรมาทางพี่เนี่ยอันนี้ ราคานี่ก็ต่อรองได้ซ้ำแหม คุณแม่
ครับ ตัวดีครับเนี่ย
ต่อรองได้ก็ส่งให้ฟรีซ้ำแหม ทางอีสานเท่าครับหาค่าส่งฟรีออกอ้าว พ่อซื้อพ่อซื้อครับ
ซื้อไปเลี้ยงว่าผิดหวังครับแม่กับสมแล้ว
อ่าเอาโทรมาได้พี่น้องเด้อ
ลูก
คักขนาดเลย
แขนนั้นตั้นดีครับ
เด็ดเอา มาเบิ่งโคมต่อไปครับวันนี้
ครับเป็นแม่ท้องครับ
อู้หนาคักพี่น้องเอ้ยมาจับเบิ่งกระโหลดนี่หนาหนาแผ่นหลังก็กว้าง ท้ายกันนะ โคมที่สองครับบัดเบอร์ที่สองเนาะ
ครับผม
เป็นแม่มัน
แม่ท้องแปดเดือนครับ
ท้องแปดเดือนก็พอได้ครับ
ครับกับ เค เอฟ หกแปดครับผม
อ้าวพี่น้องสาย เค เอฟ ด้วยครับเด้อแม่นี่ท้องแปดเดือนกับ เค เอฟ เค เอฟหกแปดท้องที่ไหนครับ
ครับ ท้องแรกเลยครับ
เป็นสาวท้องแรก
ครับผม
ความสูงดีครับนี่
วัดใส่ร้อยห้าสิบกว่าผมครับ
เห็นเนาะ
ครับผม
โครงสร้างใหญ่ลำโตงามหนังดีหนัง ไอ้เนื้อให้หนังมาดีตัวนี้ ราคาครับ
สองหมื่นเก้าพันห้าครับ
นะพี่น้องเป็นได ระดับร้อยห้าสิบกับสองหมื่นเก้าพันห้าครับ
ครับ
ต่อรองได้อีก มาเบิ่งท้ายครับเนี่ยโอ้โหนหางนะ ลำหางตรง
หางลามดีครับ
หนึ่งสองสามสี่ แล้วมีติ่งหนึ่งเนาะ
มีสองครับ
มีสองติ่งอ้าวว่าเป็นยังครับวัตบันงาม
ครับ มีติ่งนมแจ้งไว้ก่อนนะครับ
คือมือนี่ บ่ผิดแสลงละมั้ง
ครับงัวราคาซ้ำนี้เนาะครับซุมื้อนี้
บ่ตีกันมั้ง คือสิบ่ตีกันเนาะคันตีบ่ได้งัวใหญ่ดอก
สมัยมันเป็นแสนก็พากันซื้อว่าสั่นอยู่ดอกครับเนี่ย
เอ้ย ว่าแต่มันโตใหญ่โตงามให้ลูกดีเปียง
ตัวดีครับ
เฮ็ดเป็นเนื้อ เขาเจ้าบ่ตีดอกว่าติงบ่ตึงอะ ครับ เอา ราคานี่ก็ต่อรองได้ครับใหญ่สูงเด้อครับโลนนี่ธรรมชาติบ่
ไอ้โล้นแต่งครับผม
โลนแต่งเนาะโอ้เอาหมุนทางนี้เออ คอขาเรียบครับ อืมถือว่าดีเนาะ
ครับ
เบิ่งเบอร์ที่สามครับบาทเนี่ย นี่เด้อครับเด้อนี่มาเบิ่งเบอร์ที่สามแดงแดง เป็นงัว
งัวท้องครับ
สาวทองแรกบ่ครับ
ท้องแรกคือกันครับงัวคอกเดียวกันครับเนี่ย
อ๋อเป็นงัวสาวทองแรก
ครับผม
เบอร์สองที่สามพี่น้องเอาไปน้ำมันกันเลยเด้อครับเด้อเพราะว่าเป็นคอเดียวกัน
ครับมีมีราคาพิเศษให้อยู่ครับตัวนี้
อ่าเอาเบอร์สองกับเบอร์สามใส่กันนี่สิลดให้อีกเนาะ
ครับ
เบอร์นี้ท้องจักเดือนก็พอได้ครับ
ตัวนี้ท้องไล่ๆกันครับตัวนั้นประมาณเจ็ดเดือนกว่าจะเข้าแปดเดือนครับตัวนี้กับไอ้ช็อกโกแลตครับ
โอ้ใกล้ ตัวนี้กับช็อกโกแลต
ครับผม
โอ้ท้องเจ็ด เดือนขึ้นดิ
เจ็ดเดือนกว่าๆสิเข้าแปดเดือนอายุคันไล่ๆกันไหมครับ
อ๋ออะไรกันเลยกับสองตัวเนี่ย
ครับ อันนั้นใกล้ได้กินน้องอันนี้ก็ได้กินน้องกันครับ
โอ้ยซื้อไปบ่โดนตัวนี้เนาะ
ครับผม
อืมแต่ว่าตัวนี้แดงแดงฉ่ำๆเนาะ
ครับ
ซ้ำๆไหมพี่น้องซ้ำๆมันติดโบสหลายครับตัวนี้ วันนี้ตัวนี้เปิดราคาได้ครับนี่
ตัวนี้เอาสองหมื่นเก้าพันห้ากันครับ
สองหมื่นเก้าพันหาโอ้งามๆตัวนี้งวดดูกหมู
ครับแต่ว่าความสูงตัวนี้สิบ่เท่อตัวเบอร์สองครับ
เออก้ม
ตัวนี้ประมาณร้อยสี่สิบกว่า
ประมาณนี้เนาะ
ครับ
ก้มสูงร้อยสี่สิบกว่าเป็นสาวทองแรกคือกัน ท้องก็พอได้ก็ครับ
ก็ไอ้ช็อกโกแลตครับตัวนี้
ครับช็อกโกแลต หน้าขาดำเรือครับ ขอบตาขอบหูดำแห้งครับแม่นี่
ครับ
สีแดงฉ่ำๆครับ ขาตรงดี
ครับแล้ว กันยกมื้อนี้นี่สองสองกับสามเอาราคาพิเศษเอาส่งให้ฟรีพร้อมห้าหมื่นห้าพันบาทครับ
สองตัวนี้หาหมื่นห้าพัน
ครับผม
เบอร์
เบอร์สองกับเบอร์สามครับ
เบอร์สองกับเบอร์สามพี่กับน้องกันละครับมั่วเขาด้วยกันนะครับเด้อนี่ หันไรราคาตัวละกับสองหมื่นเก้าพันห้าร้อย
ครับ
ตัวละเนาะ
ครับ
หันเอาสองตัวนี่เป็นหาหมื่น
ครับผม
ก็ถือว่าลดได้
ครับห้าหมื่นห้า
หลายเติบ
ครับ
อืมคนนะครับพี่น้องโค่นหางงาม
ตัวดีครับงัว
ลำขาดีขาน้อยๆด้วยครับเป็นงัวดูกหมู ให้เนื้อให้หนังให้สิ้นมาหลายแหละครับงัวซุ่มนี่ วันที่สามเนาะ
ครับ
ต่อมาครับบาดนี้ มาเบิ่งเบอร์ที่สี่ครับ เบอร์ที่สี่พี่น้องมานี่เขาชุดแม่ลูกอีกได้อครับบัดนี้ เป็นชุดแม่ลูกลูกแม่ สีนี่ออกช้ำๆแดงช้ำๆซ้ำๆทั้งแม่ทั้งลูกด้วยครับเด้อขอบตาขอบหูหน้าขา ทั้งแม่ทั้งลูกนี่ ถือว่า
สีแดงเข้มครับแม่กับลูกนี่
อืมบัดนี้ อ้างดีครับแม่นี่อ้างดี
แม่ผสมได้สองเดือนครับเนี่ย
ใช่ แม่ผสมไว้สองเดือนเฮ้ย มันติดท้องหรอบ่บัดนี้แม่ฮะ
ไปรุ่นท้องครับนี่สงสัยอยู่ครับเนี่ย
นี่แม่เครื่องเป็นหดๆแม่นี่แม่พี่น้องนี่เครื่องหดเข่าบัดนี้ท้องสี เข่งๆจักหน่อยเนาะ
ครับผม
เอาน่าจะติดท้อง
เนื้อหนังดีครับงัวทรงลูกหมูครับเนี่ย
อันนี้ก็งัวดูกหมูอีก
ครับ
โคมหนึ่งครับนี่เป็นงัวเนื้อ
แม่ แม่ก็บ่สูงบ่ใหญ่ปานใดดอกครับปานกลาง
โอ้ตัวนี้ลึกดีเนาะ
ครับ
เนื้อหนังดี เนื้อหนาดีหนังหนาดีสีงามสองตัวนี้
ครับ
ลูกเด็กจักเดือนแล้วครับ
ลูกก็สิบ่ห้าเดือนไปเลยครับ
ลูกห้าเดือนลูกนี่ร้อยยี่สิบห้าเดือนเนาะ
ครับผม
ลูกห้าเดือนเนี่ยกับงามด้วยครับเด้อลูกเนี่ยเอาเบิ้งเบิ้งแข้งเบิ้งขา ขาใหญ่ครับโคนเทือนกับแม่ สีก็คือกัน
ลำตัวคือกันกับแม่ครับอ่าง
ห้าเดือน อืมซื้อสองไปรุ่นสามแม่นี่
ๆครับสองรุ่นสาม
ทับไว้สองเดือนพอได้ตรวจท้อง
ครับ
แต่ว่า เครื่องก็หดเลยเนาะ
ครับสูสีเลยครับนะ
บัดนี้มันเป็นตึงๆเนาะ
ครับ
ตึงๆน่าจะท้องนี่พี่น้อง เอาซื้อไปรุ่นเอาเนาะเบอร์ที่สี่
ครับ
ชุดแม่ลูกลูกแม่ซื้อสองรุ่นสามราคาครับ
สองหมื่นเจ็ดพันครับ
สองหมื่นเจ็ดพัน เพื่อเพื่อได้สามตัว
ครับ
บ่ถึงตัวละหมื่นซ้ำ
ครับ
ในท้องนี่พี่น้องอ๋อเดี๋ยวความสูงแม่เพิ่นนั่นก็สิวางร้อยสี่สิบเนี่ยเนาะ
ร้อย ร้อยสามเจ็ดสามแปดครับ
อ่าวางนี่เด้อครับเด้อสามเจ็ดขึ้นเนาะ
ประกัน ครับผม
เอาซ้ำนี่ก็แล้วกันเด้อพี่น้องเนาะเอาสามสิบเจ็ดนี่เนาะ
ครับมันเป็นงัวทรงพุ่มๆครับ
ประกัน แต่มันเป็นงัวดูกหมูอีกตัวหนึ่ง <coughs> นุ่มดีน้ำใต้น้ำล่างดี เล็บคอขาจังพี่น้องเห็นนี่ครับถ้าแม่นแดดนี่ แดงงามเอา รุ่นสามเด้อพี่น้องเด้อนี่ก็เบอร์ที่สี่ครับ ต่อมา
เดี๋ยวที่หาครับ
เอามาเลยครับเร็วๆต่อมาเลยเบอร์ที่ห้าอ่าเป็นชุดแม่ลูกลูกแม่คือกัน ตัวนี้ลูกมันใหญ่ปานใด สีแดงงามคือกัน ลูกเอ่อ
ลูกตัวเมียครับ
ตัวเมีย
ครับ
ตัวเมียนี่
ประมาณอายุประมาณสามเดือนครับลูกสาวครับ
สามเดือน อายุสามเดือน ตัวที่ใดเนาะครับนี่
ลูกแรกเลยครับ
โอ้เป็นว่าลูกแรกเด้อเขาเพิ่นตุปูเนาะ
ครับ
แม่นี่สูงหลายปานใดเนาะ
กินนมมา แม่ร้อยสี่สิบกว่าผมครับ
แม่ร้อยสี่สิบกว่าโอ
ครับ
้ สูงเติบแต่ว่าให้ลูกมาสีงามโค่นหางลูกใหญ่ด้วยครับด้วย
ครับ
นี่โค่นหางลูกสวย อ่ะมาเบิ่งมุมนี้อีกมุมหนึง เนาะมันบ่แดดได้อพี่น้อง
ฝ้าครึ้มครับแต่ว่าสีดีครับงัว
เออฟ้าครึ้ม สีดีสุดตัวเลย
สดใส ครับ
เบอร์ที่หาได้เนาะ
ครับผม
เบอร์ที่หาเปิดราคาลำเลยครับ
สองหมื่นสามพันบาทครับผม
สองหมื่นสามพันอ่ะ ต่อเอาเด้อพี่น้องเด้อสองหมื่นสามพัน เบิ่งเล็บเบิ่งคอเบิ่งแข้งเบิ่งขาน้ำไตน้ำล่างเบิ่งคอ เด้อครับเด้อ นี่ สองหมื่นสามพันต่อรองได้อีก แม่คือสิบ่อนทับลูกเนาะลูกน้อยอยู่เนาะ
ครับ
ส่งให้ฟรี
แม่ท่านได้ผสมครับท่าน ท่านได้
อ้าว
สมบูรณ์ปานใด
ถือว่าราคานี่ก็ งามเติบของเพื่อนแล้วครับนี่
ครับ
บ่ผิดหวังครับ ครับเบอร์ต่อมาเป็นเบอร์ที่หกครับ ตอนนี้ป้าดแม่นี่แม่ลูกแม่ งัวทรงนี่ให้ลูกงามสุดโตว่ะเนาะ
ครับงัว
หมูหัวลุ่นๆนี่ก็แม่พ้นๆจักหน่อยเนี่ย
ครับโล้นธรรมชาติทั้งแม่ทั้งลูกด้วยครับเนี่ย
อ๋อเป็นงัวโลนธรรมชาติ
ครับผม
ดูขาก็บ่ได้ใหญ่เด้เนาะ
ครับมันเป็นงัวทรงลูกหมูแล้วครับหมู่นี่งัวแต่ว่าน้ำไต้น้ำล่างนี่สุดยอดครับเนื้อหนังดี
อืม อืม ให้ผม
งัวทรงอ่างๆหนังหนาๆหรอกครับหมู่นี่
เห็นทางฟาร์มมาหลายเที่ยอยู่เด้ช่วงนี้ หนาลูกงามสุดโตครับ
ครับ
บ่จะเป็นงัวแดงงัวขาวก็สร้างครับคันออกทรงจังซี่นี่ให้ลูกงามๆครับพี่น้อง
แม่ก็บ่สูงปานใดหรอกครับนี่ประมาณเกือบสูสีร้อยสามห้านะครับ
ประมาณร้อยสามหาเนาะแม่เนาะ
ครับผม
อืมลูกได้จักเดือนแล้วครับนี่
ลูกก็สิสามเดือนขึ้นแล้วนะครับ
สามเดือนขึ้นลูกตัวที่
ลูกตัวแรกเลยครับเนี่ย
เป็นลูกลูกแรก
ครับ
ถือว่าได้สด วันนี้ราคาครับเปิดไปเท่าไหร่
สองหมื่นสามหมื่นครับ
สองหมื่นสามพันโอ้ครับว่าทรงนี้เลยครับได้พี่น้อง
ครับผม สีดีครับ
ขั้นเพิ่นอ้วนๆทำไมจะเป็นสาวนี่งามได้นี่
โอ้ยตั้งแต่มันยังไงผมไปให้เพิ่นสี่หมื่นเพิ่นบ่ขายครับตะกี้
ตะเกียบเด้
ครับ
เดี๋ยวนี้ <laughs> เอาตาม
ตามยุคตามสมัยเลยครับ
ตามยุคตามสมัยเด้อพี่น้องเด้อบ่ว่ากัน
อันนี้คือบ่ได้จี้เขายากครับแนวโล้นธรรมชาติเลยครับเนี่ย
นี่นี่ อ่าอ่า เท่าไรก่อนราคาเนี่ย
สองหมื่นสามพันบาทครับเนี่ย
เนี่ยพี่น้องราคาสองหมื่นสามพันนี่ก็ต่อรองได้เนี่ยสองตัวงามๆเนาะ
ครับ
เอาครับไปทับเอามักพอได้ก็ทับเอาครับเพราะว่าตัวแม่เพิ่นน่ะบ่ได้ใหญ่ปานใดดอก
ครับ
ก็บ่ได้อ้วนปานใด
แต่ว่าจ่ายลูกเด็ดอยู่ครับ
แต่ว่าการให้ลูกนี่งามครับงามงามนี่แหละครับเบิ่ง
งัวเฮ็ดแนวก็จั่งซี้แหละครับ
งัวไปเลี้ยงก็เอาส่งนี่แหละครับราคามันถึงน้ำเนาะ
คันแม่อ้วนลูกจ่อยนี่จั่งบ่เป็นตาซื้อไปเลี้ยงครับ
อืม ให้แม่จอยลูกอ้วนจังซี่นี่
ครับ
มันน่าสนใจได้เนาะ
ลูกมันเอาเนื้อหนังมาอยู่พี่เบิดแล้วครับ
เออเออเออเอาเพราะว่าเฮาไปเลี้ยงเฮาก็ไปเลี้ยงเอาลูกอยู่แล้วเนาะไปทับเอาลูกอยู่แล้วต่อมาพี่น้อง
ครับ เป็นแม่ลูกผู้ครับนี่
เป็นชุดแม่ลูกลูกผูอ้าวบ้านนี้พูด
ครับ แม่ใส่ร้อยสี่สิบห้าบวกๆครับ
แม่ใหญ่เด้บัดนี้ร้อยสี่ห้าบวกเลยเลยครับแม่นี่ลำโตยาวอาดลาดแม่เพิ่นน่ะ
ครับ ครับ
นุ่มนุ่มน้ำไตน้ำลางมือเรื่องดีหมดเลยแม่เนาะ
ครับ
คอเล็บแข้งขาสวยแม่บานี้ลูกภูนี่จักเดือนครับ
ลูกก็สิบ่สี่เดือนแล้วบ่ครับ ตัวนี้
สี่เดือนเป็น
ประมาณสี่เดือนครับ
น่าจะลูกแรกได้นี่เนาะ
ลูกแรกครับ
เบิ่งจากเขาโคตรปุขึ้นมาใหม่เกิดไหมนี่แม่พี่น้องเขาเพิ่นไหม
ครับ ยังนอเต่านี่แหละครับ
อืมสีนี่ถือว่างามนะครับ
ครับ
สีให้มางามนะครับแบบนี้ลูกภูครับเอาอยากได้อยากขายไว้ด้วยครับเด้อ
อ๋อ ครับ ครับแต่แม่สิมีตำหนิห้อยตุ่มลำปีเด้อครับนี่ก็บ่หลายดอกบ่น่าเกลียดดอกครับ
อ๋อ ว่ารับได้เนาะ
ครับบ่สังเกตดีๆก็บ่ซ้ำเห็นดอกครับ
อืม ลำปีกะบ่แม่นลำปีเป็นไม้หรอกครับ
ครับ มันเป็นตั้งแต่สมัยเป็นสาวน้อยอยู่พู้นแหล้วครับ
ลำปีห้อยเศร้าแล้ว อืมลำปีห้อยเพิ่นเศร้าแล้วล่ะ
ครับ
ราคาเท่าไหร่ครับ
เอาจักสองหมื่นสองครับนี่
อืมเอาราคาถึงน้ำครับ
ครับแม่ลูกก็เฉลี่ยแล้วก็ซ้ำตัวละหมื่นเอ็ดครับ
สองหมื่นสอง ปีหน้า
ขายแต่ลูกก็ได้ทุนคืนแล้วครับ
แม่ต้องได้ทับเนาะ ได้ทับเป็นลูกมันนี้ลูกผูเพิ่นตัวแรกนี่ก็ขายซะ
ครับ ครับ
แปะมันได้หมื่นกว่าอยู่ดอกเว้ยเหรอปีหน้าแม่เนาะ
โอ้ปีหน้านี่เลี้ยงดีๆมันเกือบได้ทุนคืนพู้นแหล้วครับ
<laughs> โอ้ย คุณนี่ดีเลี้ยงดีนี่เข้าสนามเวียดนามญาติกันนี่ครับเด้อว่าเนื้อ
ครับ เอ้า มันเป็นตุ่มก็สร้างมันครับ เราอาศัยไปเลี้ยงเอาลูกเอาเต้ามันดอกครับ
เอา ซื้อซื้อไปหากำไรเนาะ
ครับผม
ซื้อไปหากำไรครับได้แน่นอนครับบ่ผิดหวังเพอราคามันต่ำเบอร์ที่ใดล่ะเนี่ย
เบอร์ที่เจ็ดครับ
มันนี้มาเบิ่งเบอร์ที่แปดต่อได้อพี่น้องเด้อบัดเบอร์ที่แปดเบอร์ที่แปดนี่จะเป็นชุดแม่ลูกลูกผูนบ่ครับเนี่ย
ครับผม
เอาลูกผูสองเบอร์ด้วยครับ
งัวมาแต่คอกเดียวกันนะครับ
อ๋อเบอร์เจ็ดเบอร์แปด
ครับ
งอคอกเดียวกันลูกผูคือกัน
ครับ
ลูกผูกันหนาคือกันนี่เนาะแต่แม่นี่นี่ให้เนื้อหนังดีด้วยนี่ลูกเพิ่นนะโอ้เขาทาแม่เพิ่นก็เป็นโพนจักหน่อยนะครับเด้อแม่สูงหลายปานใดครับ
ครับ แม่ก็สิร้อยสี่สิบมั้งครับ
ร้อยสี่สิบเครื่องอมเลยครับ
สี่ร้อยสี่แหละครับ
บางร้อยสี่ลูกตัวที่ไหนเนาะ
ลูกตัวแรกคือกันครับ
อ่าลูกตัวแรกก็ถือว่าได้สด
งัวมาแต่คอกเดียวกันนี่ครับนี่คู่นี้
อ่าเบอร์เจ็ดเบอร์แปดมาคอเดียวกัน
ครับผม
ได้สดคือกันเนาะได้ลูกแรกคือกันทั้งสองเบอร์บานนี้ให้ลูกเนื้อหนังดีสุดโตได้ครับ
ครับ
งัวคอกเนี่ย เบิ่งกระโลดนี่ครับเนี่ย ปีหน้าครับ กำไร ลูกนี่หมื่นกว่าสุดโตได้ครับเด้อปีหน้าเนี่ย
ครับ
หา ไปเป็นกำไรก็น่าจะหาแบบนี้
มันมันให้ลูกดีสุดโตอยู่ครับ
เออให้ลูกดีสุดโต
ถือว่าผ่านอยู่ครับ
ตัวนี้เนี่ยหนังดีตัวนี้เงาอัดหลาดเนาะ
ครับตัวนี้ได้แม่ตัวนั้นก็ได้แม่คือกันครับ
เป็นเนื้อบ่ผิดหวัง
ครับทรงเดียวกัน
อ่าบัดนี้โตเบอร์ที่แปดนี่ราคาเท่าไหร่ครับ
หมื่นเก้าพันห้าครับ
หมื่นเก้าพันห้าร้อย
ครับผม
ราคาถือกับต่อได้อีกอยู่เด้พี่น้องเนี่ยทั้งสองแม่เนี่ย
ครับ ครับโปรโมชั่นสองแม่เอาน้ำสามหมื่นเก้าพันครับ
หันเอาไปสองแม่ หันเอาไปสองแม่
สามหมื่นเก้า
สามหมื่นเก้าพัน
ครับผมส่งให้ฟรีทั่วอีสานอีกครับ
ปาด <laughs> ถือว่าเด็ด
จัดให้เลยครับนี่ผู้ใดไปเลี้ยงปีนาบ่ผิดหวังครับเลี้ยงฮอดปีนานี่แม่ลูกคู่นี้
อ๋อต่อทรัพย์เจริญครับต่อ
ยิงน้อยแม่ก็ได้ทับครับ
ต่อทรัพย์เจริญนะครับเด้อ มามา เห็นเรา สั่งไปเลยครับอู้ ช่วงนี้ ราคาถือ พี่น้องไปคุ้นไว้จักหน่อยนี่
งัว งัวก็เริ่มอึดแน่แล้วครับหายากครับ
อืม ถือว่าคัดคัดให้พี่น้องดีๆเติบอยู่หรอก
ครับ
พี่น้องคัดให้พี่น้องดีๆเติบอยู่ เนื้อหนังบ่ผิดหวังนะครับเด้อ
อาศัยความสดความใสมันนี่ครับ
อืม บานนี้ต่อมา เล่
เล่สาวเล่ครับยี่
เอซี เล่
อายุยี่สิบเดือน
สีขาวจูนพูน ปีกว่า
ครับ
เกือบสิสองปีละ
ปีกว่าๆ
นี่สิบเดือนสูงก็
เป็นสัตว์แล้วสองรอบครับเจ้าของเก่าเพิ่นบอกท่านได้ผสม
อ๋อไป เอาครับผู้มักสายเล่สายเนื้อด้วยครับเด้อ
ครับ
มักพอได้ครับมักมันมักกัดมักบีบมัก หยังใส่เข้าไปครับ <laughs> ซุ่มนี่ ผสมกันนี่ให้ลูกมีแต่งามๆครับผมเห็นผ่านมาแล้วมีแต่งามๆเลย ตัวนี้สูงน่าจะร้อยสามสิบเจ็ดประมาณนี้เนาะ
ครับ
สามเจ็ดลำตัวยาวครับ
สามห้าสามสามเจ็ดครับผม
แข้งขาดี ดังแดงตาแดงหู
เล็บดอน
เออ
เครื่องอมชมพูเบิดครับเลือดเลือดสูงครับตัวนี้หัวโล้นพร้อม
เออเออ ใส่ได้เลยเนาะ นี่งามเลยเลยครับแม่นี่อ้าวเงียบไปตั้งพี่เออมุมนี้น้ำ โอ้เนื้อหนังดีเนาะแม่นี่เนาะ
ครับ เลือดสูงครับเชิดดี
เหมาะสำหรับผู้ที่เอาไปเป็นแม่พันธุ์ครับ
ยาว ครับ
ราคาครับ
สองหมื่นห้าครับ
สองหมื่นห้าพันนะครับเด้อแม่เล่เนี่ย ต่อได้คือเก่านั่นล่ะครับง่วงหยังก็ต่อได้หมดอยู่นี่แล้วก็
ส่งให้ฟรีพร้อมหมดแล้วครับ
มักแต่หมองส่งฟรีแหละพี่น้อง บ่ต้องไปกังวลค่ารถเด้อครับเด้อซื้ออยู่นี่ต่อได้ก็ส่งฟรีเลยเอามาเบอร์ที่สิบแม่นบ่
ครับ
เบอร์ที่สิบเป็นงัว
งัวทองครับ
แม่ม่านแม่ทอง
ท้องสามเดือนครับ
อู้ตัวนี้มันสีงามใช่ไหมพี่น้อง
สีเข้มแป๊ดเลยมันคันมันแดดอ่อนมันคักครับได้ใส่แว่นตาเบิ่งเลย
เม็ดสีนี่ งามครับบ่มีมอง หาบ่มองขาวก่อน
บ่มีเลยเหรอครับ
เดี๋ยวสิว่ามี นมก็งามสำเนาะ
ครับแดง
แข้งขาก็ดี
ทางใต้ก็แดงครับ
โอ้ลำโตยาวอาดลาดสูงนี่เท่าไหร่นี่
ครับ ใส่ร้อยสี่สิบห้าถึงห้าสิบไปแล้วครับ
สี่สิบห้าขึ้นห้าสิบใครแม่นอ้วนนี่คักอยู่เนาะ
ครับ
โอ้ยแม่นอ้วนนี่เนาะแม่นี่เนาะ
ให้ลูก เด็ดครับตัวนี้
บัดนี้ท้องจักเดือนก็พอได้
ท้องได้สามเดือนครับผมกับอาปาเช่
ท้องสามเดือนกับอาปาเช่
ครับผม
เด็ดเลย
ท้องที่สองนะครับไอไอสองหมื่นสามพันห้าครับ
ราคาครับ สองหมื่นสามพันห้านี่พี่น้องเงี้ยๆยาวๆอาดลาดแดงจึงคืนนี่พี่น้อง ราคานี่โอ้ถือว่างามงามงาม อันผู้คิดที่เฮ็ด กิจการเลี้ยงเลี้ยงงัวนะครับเด้อ มาเหมาอยู่ฟาร์มนี่ครับ ผมว่านี่คุ้ม กำไรอุตสาห์ได้เลยครับ
ครับ
อ่ะราคา
ตัวนี้คันคันอันนี้อ้วนคันอ้วนเต็มมามันนี่ไงขายสามหมื่นกว่าบ่หลุดอยู่แล้วครับนี่ว่าแม่น
โอ้ ย มันอ้วนมากนี่ มึงไปจืดเด้พี่น้อง
มีกำไรครับตัวนี้
ง้อไปหาน้ำมาตามเทบานเนาะหัวหัวก็สวยหัวเป็นจุกซ้ำเนาะ
ครับ แม่นครับให้ให้ลูกเด็ดครับ
อืมหัวจุกซ้ำ
รับประกันว่าน้ำนมดีครับแม่นี่
เบิ่งพุ่นน่ะโคนหาง นมก็งามเล็บโอ้สวยสวยสี ต่อมาแม่ลูกเบอร์ที่
ครับ เบอร์ที่สิบเอ็ดครับ
สิบเอ็ดแม่หนิงว่าไทยแท้เพราะว่าใหญ่ปานใด
ใส่ร้อยสามห้าอยู่ครับ
นี่ครับ แม่สูงประมาณร้อยสามหาแต่เบอร์เรื่องมี
ถึงสามเจ็ดนะครับแม่นครับ
สีออกเหลืองเม็ดเขาเลี้ยงเรื่อยๆเป็นลูกเพศเมีย
ครับ ลูกตัวแม่
ท้องมันนวลจักหน่อยได้ลูกนี่ลูกจักเดือนครับนี่
ลูกประมาณสามเดือนครับ
ลูกอยู่วางสามเดือนลูกแรกขึ้นลูกสองครับ
ลูกแรกครับ
งวลูกแรกโอ้ท่ายดีเครื่องดำทำตัวนี่
แม่นครับ
เครื่องดำทั้งแม่ทั้งลูกครับท่ายงามเนื้อหนังดี อ่า แม่กับบ่ใหญ่บ่สูงปานใดเด้อครับเป็นงัวไทยบ้านเฮานี่ล่ะแต่ว่าให้ลูกแขน อันตั้นเลยพี่น้อง แม่นี่กับลูกนี่เปิดราคาได้ครับ
หมื่นแปดพันห้าครับผม
หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย เอา หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยนี่พี่น้องก็ต่อเอาครับนี่ ต่อได้สุดโตส่งให้ฟรีสุดโตด้วยครับเด้อ
ครับ
คุ้มบ่พี่น้องว่าหนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยเนี่ย คุ้มไปสองตัวเนาะ
ได้สองหัวใจครับ
สองหัวใจสองตัวละมีแต่เพศแม่ซ้ำ
ครับมันก็เป็นงัวลูกแรกน้ำครับ
ก็เป็นแม่งัวที่ให้ลูกดีอีกหนึ่งโต
ตัวดี ครับสำหรับคนงบน้อยครับนี่
นะครับ ครับผม งบหน่อยเกษตรกรนะเขาอยากเลี้ยงงัวเบิ่งอยู่นี่ด้วยครับเด้อ ไม่ผิดหวังเลยครับ ต่อมาเบอร์ที่สิบสอง
เป็นแม่สาวครับ
เบอร์ที่สิบสองเป็นแม่สาวอายุจักเดือนครับ
อายุประมาณสิบเจ็ดสิบแปดเดือนครับ
อายุสิบเจ็ดสิบแปดเดือน
ครับสาวพร้อมผสมครับผม
อ่า หันผู้ใดมัก
สีดีครับสีเข้มเลยล่ะ
ไปทับ มักไปทับเอาตัวนี้เลยเนาะ
ครับ
ความสูงครับ
ความสูงก็สี่ร้อยเกือบร้อยสี่พุ่นนะครับ
อืมชนชนร้อยสี่หรือร้อยสี่นี่แหละพี่น้องประมาณ
เบียดเบียด ครับ
ข้อขาเล็บมือลึงช่วงล่างนี่ก็ถือว่าใส่ได้ทีเดียวเชียวแหละพี่น้อง นี่ครับเด้อเล็บพอ ท้ายนี่ก็ลามดีโค่นหางไงเครื่องดำ เนื้อสีออกฉ่ำๆจักหน่อยเนาะแดงเนาะ
ครับ เนื้อเนื้อหนังดีครับตัวนี้
อืมให้เนื้อให้หนังมาดี ราคาครับ
หมื่นเก้าพันครับ
หนึ่งหมื่นเก้าพัน
ครับผม
นี่ครับนี่คือ
ราคาเนื้อไปเลยครับนี่
แม่สาวแม่พันธุ์แม่บอกแม่คอกแม่ละครับ อิงเนื้อให้เลยนะพี่น้องเนาะ
แม่นครับ
อิงเนื้อให้เลยครับ โอ้น้ำลางงามเลยตัวนี้พี่น้องสวยเด้
ครับ เสมอเลยครับตั้งแต่ห้าวนมไปฮอดลึงหนาเลยครับเนี่ย
ราคามันถึงน้ำ อืม ลางงามครับ มันนี้การให้เนื้อให้หนังมากก็ดี เครื่องดำพร้อม นี่คือเบอร์ที่สิบสองเนาะ
ครับผม
ต่อมาครับบัดนี้ เบอร์ที่สิบสาม
เป็นแม่สาวครับ
แม่สาวออกสีนวลๆนะครับเด้อ
ครับ
ออกสีนวลๆจากเดือนครับ
งัวตัวนี้ก็ประมาณสิบหกสิบเจ็ดเดือนครับ
อืมสูงนี่ถึงร้อยสามสิบห้าบ่
กายครับผมก็สิบ่ร้อยสามแปดที่ครับสามเจ็ดสามแปด
ร้อยสามสิบห้าบวกเนาะ
ครับผม
แม่นี่ก็ถือว่าเป็นแม่เป็นตัวงวดตัวหนึ่งที่ให้ หนังหนาดีแล้วก็
ครับ
ให้กล้ามเนื้อมาดีพอสมควรครับ
ครับ
ผู้ที่เอาไปเป็นแม่พันธุ์ก็ ก็ได้นะครับเด้อ
ครับ
ราคาเท่าไหร่ครับ
เอาหมื่นห้าพันห้าครับผม
นี่ครับหนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย
ครับผม
ต่อรองได้ส่งฟรี
แม่นครับ
ส่วนน้ำล่างนี่ก็ถือว่าอาลาดอยู่ได้เนาะ
ครับ
นี่เห็น งวดตัวนี้ออกจากหนังหนาดีได้อพี่น้องเด้อหนังหนาดีดีแต่เพิ่นนี่สีนวลเด้อครับเด้อ
ตัวดีครับ
แต่ก็ราคาบ่แพงเนาะ
ครับ
ต่อรองได้ คิดราคาเนื้อให้เลยครับ งัวงัวเป็นงัวเลี้ยงเด้อครับเด้อบ่แม่นงัวเนื้อแต่ว่า เปิดขายเบียดเนื้อเนาะ
ตัวตนดีครับ
อืมพุ่นน่ะอืม
เจ้าของเก่ามันเป็นอันเชือกกินดังโพดผมเลยใส่เมาให้ซั่นนี่ครับ
อ๋อเสี่ยวมันกินดัง
เหลือโตนมันซั่นนี่ มันก็จูงง่ายบายง่ายอยู่ครับ
อ๋อนั่นนะเพราะกินดังก็บ่หลายดอกเพราะว่าก็
ครับ
บางครั้งบางเที่ยก็ลืมเปลี่ยนให้มันเด้
มีแต่เลี้ยงซื่อๆครับลางคน
เอาเป็นงัว อีกหนึ่งตัวด้วยครับเป็นตาเลี้ยงเพราะหนังมันหนาให้เนื้อมาดี
ครับ
แข้งขาใหญ่ดีทำตัวนี้ ตัวนี้แข้งคักเบอร์ที่สิบสี่ป่ะครับเนี่ย
แม่นครับ
เบอร์ที่สิบสี่นี่สีแดงเป็นงัวสาวอายุประมาณ เท่าไหร่ครับ
อายุประมาณ เข้าปีนี่แหละครับ
อืมสิเข้าปีแล้วล่ะ
ครับ
อ่าถ้าว่าแรงนี่น่าจะได้ทับอยู่หรอกเนาะ
แม่นครับ
แรงนาเนี่ย
แต่ว่าสีดีครับตัวนี้
สีแดงความสูงครับ
สูงก็สิประมาณร้อยสามสิบกว่าบ่ครับ
อืม
ประมาณนี้บ่
อ่ะตัวนี้ก็เป็นงัวให้เนื้อให้หนังมาดีอีกตัวหนึ่ง
ครับน้ำรางมันต้นคือกันเนี่ย
อืมเปิดไว้ราคาได้ครับ
เอาหมื่นสี่พันห้าครับตัวนี้
หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยอ่าพี่น้องครับเด้อ
ครับ
หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยนี่ต่อได้เด้ครับ ต่อได้ส่งให้ฟรีอีกเด้ บ่แม่นว่าราคานี่เลยเด้ครับนี่เบิ่งโอ้ตัวนี้เล็บงาม ตัวนี้คอตรงดี นี่เด้ครับคอตรงนี่เห็นบ่ คอตรงขาตรง อันนี้สนเข้าไหมเนาะ
เพิ่นสนได้โดนแล้วครับ อันนี้เปลี่ยนเขาให้ใหม่สิครับ
อ๋อเปลี่ยนเข้าให้ใหม่
ครับ
ผูกตำป้วมจักหน่อยเด้อครับเด้อ
ไปจูงได้ใบได้อยู่ครับ
พุ่นน่ะแข้งขาเนื้อหนังมาดีเด้อครับสีแดงพร้อม แม่นี่ราคานี่ต่อรองได้ช่วงฟรีอีก
ครับ
พุ่นน่ะสวย นี่สองสองแม่นี่จะค่อยว่ากันมาเนาะ
แม่นครับ
เบอร์สิบสองสิบสามนี่เนาะ
ครับผมงัวคอกงัวคอกเดียวกันเบิดเลยครับนี่
อาเจีย อ๋อเข้าด้วยกัน
สามตัวนี่
สามตัวมาเนี่ย
ครับ
แม่สาวมาเนี่ย
แม่นครับคันอยากยกก็จังโทรมาคุยกันครับราคา
เบอร์สิบเอ็ดเบอร์สิบสอง
หลังไมค์ได้เลยครับ
เบอร์สิบสามมาของด้วยกัน
ครับผม
ยกทั้งสามเบอร์
ครับ
ลดได้อีกส่งฟรีอีกด้วยครับเด้อ
ครับ
ครับ
เบอร์สิบห้า
กัดครับบาทเนี่ย มีทั้งเล่ขาวกัดดำ ตัวนี้เป็นงัวพาลูกมาเราบ่ครับเนี่ย
แม่นครับ พาลูกมาแล้วตัวหนึ่งครับ
เป็นแองกัดเนาะ
ครับผม
พาลูกมาหนึ่งตัว อ่าความสูงครับ
ก็สิประมาณร้อยสามห้านี่ครับ
ประมาณร้อยสามสิบห้าประมาณนี้นะครับเด้อ
ประมาณร้อยสามห้า
นี่นะครับเอาเบิ้งรอบๆผู้ใดมากัดมักเล่ครับสายเนื้อพี่น้อง ไปทับไปคุณเอาลูกมันเพราะซุ่มนี่ให้ลูกงามครับ
ครับแม่นเอาไปคุ้นก็อ้วนมามีกำไรครับนะ
อืม ราคาครับแม่แม่นี่
เอาจักหมื่นสองครับ
อ่าหนึ่งหมื่นสองพันครับราคา
ครับผม
ชิวๆสบายๆ
ส่งให้ฟรีพร้อมครับ
อ่าส่งให้ฟรีอีก โอ้ส่งแถวสกลนี่บ่ใกล้เด้
บ่ไกลก็ต้องไปครับ
แถวนั้นมัก
<laughs> ต้องรับผิดชอบ
แถวนั้นมักเด้ แถวนครแถวสกลนครเพิ่นปล่อยน้ำปลาอย่าง
ครับ เดี๋ยวนครพนมหมู่นี่แม่นเบิดนะครับแถวสุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษหมู่นี่
เอ่อเขาเจ้าเล่น เขาเจ้าเล่นเล่เล่นกัด จะไปทับขาย
ครับ หัวโล้นอย่างดีเด้อครับโล้นธรรมชาติเลยนี่
อืม แล้ว อ๋ออ้วนขึ้นมานี่ มีกำไร มื้อนี้มีแต่งามๆครับ เริ่มจากเบอร์หนึ่งฮอดเบอร์สุดท้ายมักเบอร์ใดของใจ ตัวใดอยากเบิ่งตืมเบิ่งเพิ่มนะครับเด้อสามารถไลน์มาเบอร์นี้แหละเนาะ
โทรมาถามเลยครับ ครับผม
ไลน์มาขอ เบิ่งอีกแน่แม่นี่ว่าซั่นหรือเหมาทั้งของเลยครับ แถวสุพรรณกาญจนบุรีราชบุรี อยุธยาหรือทางชลบุรีภาค หรือภาคเหนือสิ เหมาได้ครับส่งให้เลยเนาะ
ครับผม
มีสมีเนาะมีเนาะ
แม่นครับผม
อ่ะพอกันคลิปหน้าคลิปใหม่ครับคลิปนี้ผมมันนันทั่วต่อซับสวัสดีครับ
ครับผม